ตามเด้อ อ่าข้อความละเตรียมใบเด้อเตรียมใบละแต่ยาวเปล่าเด้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
อนุโมสันตุ
อนุโมสันตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย
ขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
แม่เจ้าธรณี
แม่เจ้าธรณี
จงโปรดเป็นสักขีพยาน
โปรดเป็นศักดิ์สิทธิ์
ให้แก่ชาวบ้านมะยาง
ให้แก่ชาวบ้านมะยาง
เพื่อจะได้ทำบุญมหากฐิน
เพื่อจะได้ทำบุญมหากฐิน
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ขอให้สำเร็จลุล่วงไป
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ทุกๆครอบครัว
ทุกๆครอบครัว
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
ตะชะ
ตัสสะ
ปตาเกหิ
ปตาเกหิ
อรัตนัต
รัตนะ
ตยัสสะ
ตยัสสะ
อภิภูเชมะ
อภิภูเชมะ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
ตะชะ
ตะชะ
ปตาเกหิ
ปตาเกหิ
อรัตนัต
อรัตนะ
บูชา
บูชา
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
ด้วยธงนี้
ด้วยธงนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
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 อ้าวผูกก่อน เอาผาเอาผาไปผูก เรื่องง่าย อ่ะบ่นะตาบาที่มันเนี่ย หอยมันเป็น
ผูกเลย
ต้นใหญ่แห้ง เออ ใหญ่แห้ง ตัวนอก
แกงไงมันเกินคนละขาง คนละขาง
อ้าวอ้าว พร้อมแล้วแม่นบ่ อ้าวอ้าวพร้อมพร้อมแล้วเอาโยโยโย โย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  โย โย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  โย เอาด้านขึ้นด้านขึ้นพอด้านด้านขึ้นด้านขึ้น ด้านขึ้นด้านขึ้นด้านขึ้น ด้านขึ้น เอาด้านขึ้นด้านขึ้น เออ เอาโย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  อ่า เออ